สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อุ้มรู้ทันดวง วันนี้นะคะ ดวงความรักนะคะของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นช่วงอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตในระยะใกล้ๆนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนตุลานะคะ ดวงประจำเดือนนะคะของเดือนตุลามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูแล้วก็ฟังก่อนที่จะไปฟังนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนนะคะกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะไพ่อาจจะตรงบ้าง แล้วก็อาจจะไม่ตรงบ้าง ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ <coughs> แถวแรกนะคะจะเป็น อดีต ในระยะใกล้ๆ หรือว่าสิ่งที่คุณผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สิ่งที่คุณกำลังเจอ หรือเพิ่งจะเจอไปใหม่ๆ หรือว่ากำลังจะเจอเป็นปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่พระนะคะ หมายถึงนะคะ คุณ ในความรู้สึกในอดีตเนี่ย คุณอาจจะได้ ผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานจดทะเบียน อันนี้มันเป็นไพ่ของการทำพิธี การเข้าประเพณีก็อาจจะผูกข้อไม้ข้อมือ ทำตามประเพณีอะไรประมาณนี้อยู่เป็นครอบครัว เพราะว่าคุณรักกันมาก หรือคุณต้องการ อยากจะแต่งงานมากๆ ความคิดความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องของครอบครัว การย้ายมาอยู่ด้วยกันเพราะรักกันมากเนี่ยนะคะ10ถ้วยอยากมีครอบครัว หรืออยากให้เขามาขอ หรือคุณกำลังอยากจะไปขอใครบางคน เพราะว่าความรักเนี่ยมันเต็มเปี่ยมนะคะ ด้วยโชคชะตาพาให้นะคะ คุณได้มาพบมาเจอกันนะคะ เนี่ยอยากมีลูกอยากอยู่ด้วยกันแล้วไม่ไหวแล้วนี่เนี่ยคะสิ่งที่ผ่านมาใหม่ๆ กับความคิดของคุณอาจจะอยากแต่งงาน หรือสถานะอาจจะแต่งงาน แต่ทีนี้เนี่ยด้วยโชคชะตานะคะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ Wheel of Fortune นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้หรือว่าได้เกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องของโชคชะตาเราไม่สามารถที่จะฝืนได้ นั่นก็คือมันมีเรื่องนะคะ ที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความวุ่นวายนะคะดวงเรามันอาจจะได้อะไรมายากขึ้นนะคะดวงเรามันต้องต่อสู้หรือมันอาจจะมีเสี้ยนหนามอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในที่นี้ในเพื่อนในที่ทำงาน <coughs> คนรอบข้างญาติผู้ใหญ่นะคะมันเป็นไพ่ของการต่อสู้นะคะอาจจะเป็นญาติเข้าญาติเราคนในที่ทำงาน หรือว่าอุปสรรคมันเยอะแยะมากมายแล้วอุปสรรคครั้งนี้มันไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายๆนะคะไพ่7ไม้ หมายความว่ามันยากมากที่จะฝ่าฟันเพื่อให้สิ่งที่คุณคิดนะคะเนี่ยไม่ว่าเรื่องของความรักการแต่งงานการอยู่เป็นครอบครัวรักกันมากเนี่ยจะให้เจริญเติบโตหลังจากเนี้ยมันดูยากมากต้องต่อสู้มากๆนะคะหรือต้องต่อสู้กับผู้อื่นหรือต้องใช้ความพยายามมากๆในเรื่องของความรักครั้งนี้เพราะอุปสรรคเยอะเหลือเกิน พอเป็นในช่วงของปัจจุบันนะคะสิ่งที่คุณเจอมาหรือกำลังจะเจอนะคะก็คือไพ่ของKnight of Swords Knight of Swords นี่คือเป็นไพ่ที่มันต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ในสถานที่กำลังมีพายุโหมกระหน่ำ คุณพยายามที่จะสู้คุณพยายามที่จะเอาชนะมันคุณพยายามที่จะยื้อเพราะอะไรรู้ไหมยื้อในที่นี้เนี่ยคุณพยายามที่จะต่อสู้เอาความดีเข้าสู้หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าคุณมี passion คุณอยากมีครอบครัวคุณอยากให้ครอบครัวเนี่ยมันไปในทางที่ดีอยากมีชีวิตที่ส่องสว่างครอบครัวมีลูกการงานคือคุณอยากมีความเพียบพร้อมในชีวิตมากๆแต่ทีนี้เนี่ย มันมีเหตุอะไรบางอย่างนะคะที่คุณนะคะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ก็คือ Eight of Swords อุปสรรค ขวากหนาม ดาบเนี่ยมันเยอะเหลือเกินเห็นไหมคะดาบมันเยอะมากมายมันล้อมคุณไว้หมดแล้วมันผูกตาผูกตัวคุณไว้ไม่สามารถทำให้คุณดิ้นได้มันไปต่อไม่ได้แล้วถ้าดาบเยอะขนาดนี้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินห่างออกมา เว้นระยะห่างหรืออยู่ห่างๆกัน <coughs> ออกมาเพื่อที่จะไม่ต้องการปะทะ หลบมาเลียแผลใจหรือเว้นระยะห่างเดินห่างออกจากความสัมพันธ์ก็คือการเดินห่างออกจากครอบครัวนั่นเองนะคะ รักมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเพราะอะไรนั่นเนี่ยช่วงนี้คุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใจชาวราศีกุมอยากเดินหน้าต่อนะอยากเดินหน้าต่ออยากจะให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อเพราะคุณมีความรู้สึกเฮ้ยเนี่ยคุณนะคือคู่กัน The Chariot มันไปได้มันเป็นไพ่คู่มันเป็นไพ่คู่อาคาน่าใบใหญ่ และไหนจะเป็น The Lover นั่นหมายความว่า คุณอยากจะได้ครองคู่กันก็จริงอะแต่ว่า <coughs> มันต้องต่อสู้ไงเนี่ย Seven of Swords มันฝ่าด่านการต่อสู้อุปสรรค มันยากมันเหนื่อยกว่าจะได้มาเป็นคู่กันนะคะแล้วก็ ด้วยโชคชะตาอะไรต่างๆมันทำให้คำว่า The Chariot เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณต้องเหมือนตัดสินใจเลือกอะจะเลือกอะไรระหว่างขาวกับดำมันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนความรักทางเลือกหรือมันมีตัวเลือกเข้ามาหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยคือการที่มันจะเป็นคนรักคู่ครองเป็นไพ่คู่มาได้เนี่ยคือคุณทั้งสองคนต้องจอยกันนะคะต้องลงเรือลำเดียวกันมันถึงจะเดินหน้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องลงเรือลำเดียวกันนะคะไพ่อนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณมีความกังวลวิตก และมีความรู้สึกว่าไม่ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคู่รักของคุณก็เป็นได้ที่เขามีสิ่งปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือคุณมีความในใจที่ทุกข์และกังวลใจมากๆและยังหาทางออกไม่เจอนะคะคุณจำเป็นต้องปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยค่ะเงียบไม่พูด แล้วก็ไม่มีความสุขด้วยการไม่พูดการเลือกที่จะไม่พูดแต่คุณไม่มีความสุขหาความสุขไม่ได้ไม่สบายนอนก็เหมือนกับนอนกำความลับไว้อะ <coughs> จะบอกดีหรือไม่บอกดีแต่คุณเลือกที่จะไม่พูดนะคะเพราะคุณคิดว่ามันต้องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอ่ะมันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงมากๆนะคะ อุปสรรคเนี่ยมันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงมันต้องได้รับการแก้ไขเพราะคุณรักเขานะคุณสองคนรักกันนะคะหรือว่าคุณอาจจะรักเขาหรือเขาอาจจะรักคุณแต่อุปสรรคมันมากมายและเป็นอุปสรรคใหญ่ซะด้วยสินะคะ ความรักของชาวราศีกุมเนี่ยส่วนมากเลยมันมีดาบเยอะแต่ก็มีความรักเยอะอยู่เช่นกันนะความรักเยอะเช่นกัน นั่นหมายความว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครคนใดคนหนึ่ง เริ่มไปมีใจให้กับคนอื่น นี่คืออุปสรรคใหญ่ที่แก้ไขยากเรื่องของใจมันบังคับกันไม่ได้ถ้าคุณไปมีใจให้กับคนอื่นนอกเหนือจากคนที่คุณอยากแต่งงานด้วยจบแล้วจบแล้วนะคะหรือ คนที่คุณรักเนี่ยคุณสัมผัสได้ว่าเขาโกหกเขาปิดบังเหมือนเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะแล้วเขาไปมีใจให้กับคนอื่นคุณสัมผัสได้ว่าเขาไปมีใจให้กับคนอื่นอาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นคนรักคุณก็ได้นะคะเขาก็เลยทำตัวเหมือนหรือคุณก็ทำตัวเหมือนแบบมุ่งหน้าไปที่เรื่องของการทำงานความมั่นคง ห่างๆหายๆเดินออกมาจากความรักเพราะว่ามันต้องเป็นความรักที่มันต้องเลือกมุ่งหน้าไปที่การทำงาน แล้วการเลือกเอาไว้ที่หลังปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตาในเมื่อมันแก้ไขยากในเมื่ออุปสรรคความรักมันเยอะจังในเมื่อความรัก มันต้องเลือกอ่ะคุณก็เลยเลือกที่จะแขวนความรักเขาไว้คุณเบื่อ แล้วก็นิ่งๆปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตาคุณยอมแพ้คุณนิ่งดูซิว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะนิ่งและรอดูแล้วก็มุ่งไปที่เรื่องของการทำงานนะคะอย่าลืมปัญหาคุณสร้างเองนะคะหรือว่าคู่ของคุณเป็นคนสร้างก็แล้วแต่แล้วคุณก็นิ่ง เพราะคุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง passion ยังมีกับคนที่รักแต่ก็เริ่มมีใจให้กับคนใหม่เช่นกันบทสรุปนะคะของชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้าง บทสรุปของคุณนะคะ ความรักของคุณมันจะไม่ได้รับการพัฒนานะคะ มองหาทางออกไม่เจอ มันไม่มีการเจริญเติบโตงอกงาม ลงทุนไปเท่าไหร่ไม่เห็นอะไรตอบกลับมา คุณมีความรู้สึกว่าคุณลงทุนลงแรงกับความรักในครั้งนี้มากๆ แต่สิ่งที่ได้เป็นการทะเลาะเบาะแว้ง มีคนอื่นเข้ามาเป็นเสี้ยนหนาม เข้ามาเป็นดาบทิ่มแทงเป็นอุปสรรคนะคะ3คน3ความนะคะ ทะเลาะกันหาทางออกไม่เจอ คุณอยากปรับความเข้าใจ บางครั้งคุณก็รู้สึกอยากจะออกไปเจอโลกใบใหม่ อยากได้คนใหม่ ของใหม่สินค้าใหม่ที่มันดีที่มันมีเกรดพรีเมียมอะไรประมาณนี้ นะคะ มีเกณฑ์นะคะที่ คุณและเขามีความมั่นคงในความรักตรงนี้ มีความรักอยากจะกลับไปคืนดีเหมือนกัน แต่นึกไปนึกมาไม่ดีกว่า ยังคงแอบส่องแอบสืบและนิ่ง ความรู้สึกของคุณ คุณจะนิ่งและมองดูอยู่ห่างๆยังไม่คิดทำอะไรนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่ามันเหมือนความรัก ถ้าหากว่าทำอะไรนะ ตอนนี้มันเหมือนขาด หรือณตอนนี้มันดูเหมือนมันจบอะ มันพังทลายไปหมดแล้วประมาณนี้นะคะ คุณคิดว่าคนที่คุณรักเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากปรับความเข้าใจนะคะ แต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เขาเอาแต่ใจตัวเอง พูดไม่ดี พูด เสียดแทง เนี่ยทะเลาะกัน เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นความรักนะคะของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลานะคะ บางทีเนี่ยการหยุดความสัมพันธ์ บางทีการ move on นะคะ หรือว่าเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ มันต้องเดินจากไปทั้งๆที่ยังรัก เพราะว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้ โอเค คุณอาจจะผิดหรือเขาอาจจะผิดนะคะ ที่ไปมีใจให้กับคนอื่น แต่มันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าโชคชะตาเนาะ ทำให้เราไปมีใจให้กับคนอื่น แล้วพอมีใจให้กับคนอื่นเนี่ย ความสัมพันธ์เดิมก็ไม่มีแล้ว มันก็คือต้องเดินออกไปเพราะเลือกใครไม่ได้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ ใช้การเปิดไพ่นี้นะคะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานก็ได้ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้สวัสดีค่ะ